สวัสดีครับพบกับช่อง SURIYA CHANNEL นะครับผม วันนี้ มาพ่นสีนะครับผมเครื่องปรับหน้าดินนะครับ วันนี้มาได้ออกส่วนนะครับผม มาพ่นสีเครื่องปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดินมีอยู่4ระดับนะครับผม พ่นเป็นสีส้ม เมื่อไรบอก มาที่
ข่อย number one อยู่แล้ว
number one เนาะ number one อย่างเดียว
number one มีเมียกับบ่มีเด้บอกเขาเจ้าเด้อผมบ่มีเมียเด้
<laughs> มันเป็นสีส้มนะครับผม สีเคลือบเงานะครับผม ผมได้พ่นนะครับกระบอก ไฮดรอลิกนะครับผม นี่นะครับผม รื้อออกมาพ่นใหม่นะครับผม จะได้เป็นสีส้มสวยๆนะครับสดๆเลย พ่นไม่เสร็จวันนี้ครับวันอาทิตย์ก็ไปปรับใหม่นะครับไปปรับหน้าดินนะครับผม นี่ครับจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับ คนไทยในต่างแดน นี่ครับถ้าเราพ่นสีนะครับผมมันจะเป็นสีจืดๆนี่นะครับผม นะครับ ถ้าเราพ่นมันจะเป็นสีเงานะครับแบบนี้ครับผม โดนแสงแดดนี่ก็เงานะครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้วต้องพ่นนอนนะครับ พ่นสีให้มันใหม่ๆนะครับผม เงากริบเลยเนาะ หาของใหม่แล้วบัดนี้ ตอนบ่ายกันมาพ่นอีกมั้ยเนาะ ฮะ ตอนบ่ายพ่นอีกรอบนึง
แม่น
คิวเหมือนกันสียังเลย
ให้ตัววิทย์ครับลงมาหลายแล้ว
เออ แม่นี่หรอกเดี๋ยวมันถ้ามันแห้งก็จะประกอบให้ รอให้สีนะครับสีมันแห้งก่อนนะครับจะประกอบ นี่ครับท่านครับ ผมก็ได้มาใส่นี่ครับเป็นตัวไฮดรอลิกนะครับผม ใส่ไว้2ตัวแล้วนะครับ อีก2ตัวด้านหน้าครับผม มันยังรออยู่ ตั้งสีนะครับกำลังพ่นสีอยู่ครับผมสีมันยังไม่แห้งนะครับผม
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ใส่ไหนเป็นยังวะ เอามัน นำห้าหัวไส้หัวหัวเลยเนาะ
ตอนนี้คือหัวควร
เอาชิโร่ก่อนได้ไหมเนาะ
หัวควรเท่านี้ หัวเด้อ เดี๋ยวข้าวต่อเลย
อืม มือวะ นี่เลย
สิ้นเดือนสีมันสีแท้ๆสีแบบ นั่นเลยสิ้นเดือน
เอาจริงๆจังละ
จริงๆจังๆครับสิ้นเดือน
ไม่ได้เล่นแล้วไหมเนาะ ไม่เล่นแล้วไหมเนาะ
พอเดือนแล้ว ว่ามันเริ่มหัวใหญ่แล้วล่ะแต่ว่ามัน คันปล่อยไปหลายเขาว่ามันสิแมงว่ะ
อืม บ่ทันดิ
มัน แมง แต่ว่ากลางๆก็อาจจะเป็นว่ากลางๆเนาะ
อืม
ขนาด ขอบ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 
แม่ฝาบัน ร้อย เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับผม การใส่ไฮดรอลิกนะครับผมปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ช่างสีก็ยังทาไม่เสร็จนะครับผม วันนี้จะเสร็จไหมช่างสีวันนี้
เอารถมาใส่เลย
<laughs> ถอยหลักรถมาเลยแม่นบอ ถอยดักรถเข้ามาเลยว่าสัน นะครับเลือกเก็บแค่นะครับเลือกเก็บแค่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเก็บรอตรงที่ พ่นไม่ได้นะครับเพราะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับผม นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้งาน นะครับ ต่อปั๊มต่อสายเรียบร้อยนะครับ ปั๊มตัวนี้4ตัวนะครับ4ตัวนี้สำหรับยกพับขึ้นนะครับผม พับมันได้ตั้งเป็นฉากนะครับ เวลาขับไปใน ถนนหนทางนะครับผม โอ้ปาดของใหม่เลยวะ มุตี้ ฝากซ่องหน่อย
SURIYA CHANNEL
SURIYA CHANNEL นะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวสิพาไปเล่นท่งเราต่อไป
เดี๋ยวพาสิพาเล่นทง สิพาพี่น้องเล่นทงนะครับทุกท่าน นะครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับทุกท่าน